สำเร็จของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra อาจอยู่ใน Polar ID Samsung อาจกำลังเตรียมเปิดตัวเทคโนโลยีการสแกนใบหน้าใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการสแกนเนอร์ในอนาคต แม้ว่ายังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่ข่าวลือรอบ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด กำลังกลายเป็นที่ร้อนแรงจากข้อมูลที่ผู้ใช้ X ชื่อ Stico หนึ่งเก้าเจ็ดสองหก เผยแพร่พบการอ้างอิงถึง Polar ID วี หนึ่ง ศูนย์ ในเฟิร์มแวร์ทดสอบภายในและอธิบายว่าเป็นระบบยืนยันตัวตนด้วยแสงโพลาไรซ์ แต่ทำไมข่าวนี้ถึงสร้างความรู้สึกว้าวใจ การสแกนใบหน้าด้วยแสงโพลาไรซ์เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ซึ่งอาจช่วย Samsung ลดขนาดโมดูลสแกนเนอร์ และเพิ่มพื้นที่หน้าจอได้หาก Polar ID ให้ความแม่นยำ และปลอดภัย เช่นเดียวกับ Face ID สาม ดี ของ Apple แต่ไม่ต้องใช้โมดูล ไอ โอ ขนาดใหญ่ ก็จะเป็นก้าวกระโดดใหญ่ของ Samsung ในการสแกนใบหน้า แหล่งข่าวระบุว่า Polar ID จะเชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ Social และชุดความปลอดภัย BioFusion Core ที่มีความเร็วในการปลดล็อกเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิวินาที พร้อมกับความมั่นคงในการเก็บ และรักษาข้อมูลไบโอเมตริก ซึ่งเป็นความสามารถที่น่าสนใจมากแต่ แต่ทำไมข้อมูลนี้ถึงสร้างความสงสัย ผู้ใช้ Stico หนึ่งเก้าเจ็ดสองหก มีประวัติการเผยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องในอดีต ซึ่งได้รับการคัดค้าน โดย iUniverse ผู้ปล่อยข่าวที่มีชื่อเสียงทำให้ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้ลดลงอย่างไรก็ตามถ้า Polar ID เป็นความจริง ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ Samsung ที่ต้องการการสแกนใบหน้าที่แม่นยำและปลอดภัย และอาจเป็นจุดเด่นของ S ยี่สิบเจ็ด Ultra ที่ช่วยให้ Samsung คู่แข่งกับ Apple ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Samsung ยังไม่ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการแต่การพัฒนาในเทคโนโลยีไบโอเมตริกนี้อาจเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการหน้าจอที่กว้างขึ้น และการสแกนใบหน้าที่มีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตาม ควรจะรอดูข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงกลางปีหน้าก่อนที่จะตัดสินใจว่า Polar ID จะเป็นจุดขายหลักของ S ยี่สิบเจ็ด Ultra หรือไม่